สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนชาววิเรื่องถาทุกคนนะครับ เสียงหวีดความถี่สูงมากนะครับทีนี้ มาจากเครื่องเสียงเครื่องนี้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นหวีดเลยนะครับ วอลลุ่มลดแล้วนะครับ ลดลงแล้วนะครับ ยังหวีดอยู่แบบนี้นะครับ ดูปิดเครื่องนะครับ เสียงหวีดหายไปนะครับ อาการ เสียงไม่ออกเหมือน ช็อตข้างในนะครับ อาการที่แจ้งมาเบื้องต้นนะครับเปิดฝาเครื่องออกมาเห็นเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะเปิดขึ้นมาเสียงหวีดเลยนะฮะ ถ้าสายลำโพงยาวจะหวีดแรงขึ้นแน่นอนนะครับ ไปดูที่ C นะครับแล้วก็ R ตัวเหลืองๆขาวๆนั่นเลยนะครับ ทีนี้ผมต่อลำโพงไว้ในส่วนของเนี่ยครับ นี่นะ ยังหวีดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับหอกระจายข่าวแล้วก็ไปต่อสายยาวๆหวีดกว่าเก่าอีก ดู อาร์ สิบ โอห์มนะฮะแล้วก็ C นั่นนะ นะครับแล้วก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดดูแลในส่วนของวอลลุ่มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็หวีดนี่มีโอกาสนะครับที่เกิดการชักนำจากหม้อแปลงเข้าสู่ฝาหลังของเครื่องทำให้เสียงหวีดแล้วก็มีเสียงสั่นสะเทือนที่ฝาหลังคลิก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  นั่นเลยนะฮะดูสีนั้นด้วยนะครับ ก็คงจะต้อง ตัวนี้ออกมานะครับ มันจะได้ง่ายแก่การบัดกรีนะ โอ้ตัวนี้ก็ฝุ่นเยอะจะได้ทำความสะอาดอยู่นะเนี่ย นี่เนาะ นะครับ ค่าหนึ่งศูนย์สี่นะ ตัวนี้ใส่นะตัวนี้สี่ร้อยโวลต์นะครับ หนึ่งศูนย์สี่เช่นเดียวกันหนึ่งศูนย์สี่ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งศูนย์สี่นะครับพิมพ์ไว้หนึ่งศูนย์สี่นะครับเพื่อนดูดิ J นั้นคือค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ หนึ่งศูนย์สี่นะครับ ตัวนี้พิมพ์ไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นะครับ อันเดียวกันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กับหนึ่งศูนย์สี่ เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ ผมวัดค่าความจุให้ดูนะครับว่ามันเสื่อมนะครับตัวนี้นะนี่สิ่งที่มันจะสามารถวัดค่า C ได้ก็คือมิเตอร์ที่มันวัดค่า C ได้นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ง่ายสุดแล้วนะครับ ทำนะวัดค่า C ได้นะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่สองไมโครฟารัดนะครับ นะครับ เราจะวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ ก็เสื่อมไปเยอะนะ นะครับตัวนี้นะครับหนึ่งศูนย์สี่นะครับตัวนี้นะครับจะต้องวัดได้แบบนี้นะครับ ศูนย์จุดนะครับจุดนะอยู่นี่นะศูนย์มันไม่มีตัวเลขนะอยู่นี่นะจุดหนึ่งนะครับคือหนึ่งศูนย์สี่ เห็นไหม นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง คือหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ไม่ใช่มาอ่านหนึ่งศูนย์สามศูนย์สองอยู่นี่นะดู ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยครับจุดหนึ่งนี่นะ นี่อย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้โห นะครับ อ่าเสียบแล้วนะครับก็ดำเนินการเปลี่ยนใหม่นะเพื่อนตัวนี้มีอาการ oscillate นะครับ C นะครับคนละชนิดกันอยู่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งศูนย์สี่ สี่ร้อยโวลต์เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์นะครับก็ใส่แบบนี้ นะครับน่าจะทนขึ้นในกรณี C เสื่อมเนี่ยมันจะมีเสียงหอนเสียงหวีดนะครับ เอามาพันๆใส่กันก่อนอย่างนี้นะนะ แล้วค่อยบัดกรีนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับตัวต้านทานมันร้อนและจุดบัดกรีก็จะละลายนะครับ นี่ก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับมันฝนตกครับฟ้ามันก็ครึ้ม เพื่อนๆครับผมได้ดำเนินการ นะครับนั่นนะ อ่าตัว C กับตัว R ก็ให้ห่างๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าตัว R เขาจะร้อนนะครับตัว R ไม่ได้ขาดนะครับงานนี้ แล้วก็ดูด้วยนะครับตัวนี้เผื่อเขาช็อตนะครับแถบลำโพงนะ แต่ผมก็ดูแล้วล่ะไม่เป็นไรนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวลองเสียงกันเลยนะครับ ถ่ายภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาเขาจะหอนนะครับ แต่เดิมจะหอนนะ อ่าเดี๋ยวนี้ไม่หอนแล้วนะครับเงียบแล้ว เร่งเสียงได้เห็นไหม ไม่หอนนะครับ เสียงสั่นๆ อันนี้คือเสียงจากพัดลมนะ อ่าพัดลมผมต้องแกะออกมาทำความสะอาดอยู่นะครับข้างหน้านี้ก็แกะออกมาทำความสะอาดอยู่ อ่าเดี๋ยวทีนี้มาฟังเสียงนะครับดังไหมนะครับ ก็ดังได้นะครับเพื่อนดังได้นะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของไมโครโฟนอะไรต่างๆก็ลองมาเสียบดูแล้วก็ ฮัลโหล test ดูทำความสะอาดออกเอาฝุ่นทำความสะอาดอะไรต่างๆก็น่าจะจบนะครับตัวนี้ ใช้งานได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการแกะตัวนี้ออกมาเป่าฝุ่นแล้วก็ตัวนั่นด้วยนะครับฝุ่นเยอะหน่อยแล้วก็ไป ทำความสะอาดในส่วนของพัดลมด้วยนะครับมีเสียงสั่นพัดลมมันอยากสั่นอยู่ นะครับทำความสะอาดก็น่าจะจบนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับเพื่อนครับดำเนินการไปครับใช้เวลาอยู่นะครับกว่าจะแกะตัวนั้นออกมา ถ้าเกิดว่าเพื่อนซ่อมไม่อยากแกะออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เพื่อความคักก็ต้องเอาออกมานะเอาเป่าฝุ่นด้านหน้านี้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็ดำเนินการนะครับหมุนน็อตออกมาส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะทำนะครับในส่วนนี้ แต่มันก็เป็นอะไรที่สำคัญอยู่นะครับเนื่องจากว่าถ้ามีฝุ่นพวกนี้นะครับ มันก็จะการระบายความร้อนก็อาจจะไม่ดีนะครับ มันไม่ใช่ก็อาจจะละมันมันไม่ดีแน่ๆละนะครับ ฝุ่นเนี่ยเห็นไหมนี่ดูดิ นะครับ เห็นไหมครับ มันเยอะมากนะครับ ทีนี้ เนี่ยเห็นไหมครับเขาจะติดสายนะครับจะติดสายจะติด สายสีดำของพัดลมนะแล้วก็จะติดสายอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นอะไรที่มันยุ่งยากนะครับส่วนมากแล้วไม่ค่อยมีใครอยากจะมาทำความสะอาดในส่วนของตรงนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าด้วยความคักก็ลองลองทำดูนั้นเพื่อนนะ มันจะได้ประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็เครื่องก็จะทนขึ้น ได้มากขึ้นนะครับ ได้ดำเนินการไปนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับ อ่าดูตัวนี้เขาใช้เบอร์อะไรนะครับ เพื่อนเพื่อนอยากจะ อ่าตัวนี้เป็น ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด นะครับเพื่อนๆนะครับ ด้านนี้หกตัวนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับหกตัวอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อ่า ก็อย่างนั้นนะเดี๋ยวผมปัดฝุ่นทำความสะอาดแล้วก็ผมก็จะไปปัดฝุ่นด้านหน้าด้วยนะครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดหน่อยนะครับฝุ่นเข้าฝุ่นอะไรต่างๆพวกแจ็คพวกอะไรก็อาจจะไม่ดีปัดฝุ่นไปทำความสะอาดไปนั้นเพื่อนนะ เอาอย่างนั้นแหละนะครับปัดไป ดำเนินการซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับอาการเสียงหวีดนะครับ C C ลดค่านะครับตัวนี้ไม่ไม่ขาดนะแต่ว่าลดค่าลงเยอะเลยนะครับดำเนินการเปลี่ยนแล้วที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลองแล้วทั้งไมค์ทั้งอะไรก็ลองแล้วก็ได้การแล้วนะครับลองเสียงก็ดังนะครับ ช่างวิทย์เล่าให้ฟังนะครับ เล่าสู่เพื่อนฟังก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ